สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามรายการลูกคุณหนูยูเคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ช่วงนี้เนี่ยโควิด -19 แพร่ระบาดหนักนะคะที่เมืองไทย ยังไงนะคะแชมก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวไทย ทุกๆคนทุกๆท่านผู้ติดตามรายการลูกคุณหนูยูเคนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิด แต่ที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนอกเหนือจากการมานั่งขอโชคขอชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อนๆค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราป้องกันดูแลตัวเรานะคะ ก่อนดูแลคนในครอบครัวก่อนนะคะ มีความรับผิดชอบต่อตัวเรา มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านมาได้ ซึ่งตัวชมเองเนี่ยนะอาศัยอยู่ในอังกฤษค่ะที่ได้ติดตามกันช่วงโควิดเนี่ย เพื่อนๆคงจะเห็นว่าสถานการณ์ที่อังกฤษเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันรุนแรงมันร้ายยิ่งกว่าเมืองไทยตอนนี้อีกนะคะแชมยังผ่านพ้นมาได้ แล้วแชมก็มีคนที่รู้จักแล้วก็คนในครอบครัว นะคะที่เสียไปเนื่องด้วยโควิด -19 ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเจอศึกหนักนะคะ ยังไงเนี่ยเราคนไทยในฐานะ คนไทยคนหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะมาอยู่อังกฤษนานก็แล้วแต่ ฉันไม่เคยปฏิเสธว่าตัวเราเองเนี่ย เริ่มต้นมาจากเมืองไทย ดิฉันก็ยังเป็นคนไทยค่ะ ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเกิดอะไรเดือดร้อนเนี่ย ก็ เป็นกำลังใจนะคะ เห็นใจแล้วก็ยังมีเรามีครอบครัวอยู่ที่ไทย เราเป็นห่วงทุกๆคนที่เมืองไทย แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่คนอังกฤษที่ทุกๆคนผ่านมาได้เนี่ยเพื่อนๆมันขึ้นอยู่กับความร่วมมือของคนในชาติด้วยกันทุกๆคนนะคะ ดังนั้นดูแลตัวเราเองก่อน ดูแลคนในครอบครัวนะคะรับผิดชอบสังคม เดี๋ยวอะไรมันก็ผ่านไปได้ เดี๋ยวอะไรมันก็ โอเคดีขึ้นนะคะท่านผู้ชมค่ะนะ พอฟังข่าวแล้วแบบว่าโอ้โหนะเพื่อนๆเราตกใจเหมือนกันนะคะ แต่อย่างน้อยเพื่อนๆคิดซะว่าโควิดเนี่ยมันทำให้โลกเราเปลี่ยนไป มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ย คนที่เราสมควรที่จะใส่ใจมากที่สุดคือก่อนหน้าคนอื่นๆก็คือคนในครอบครัวนะคะ เพื่อนที่เรารักนะคะโลกเรามันวุ่นวายนักไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจหมดทุกๆคนดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆ เป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกๆคนนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เมาส์นิดนึงว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนแชมว่าแชมจะเล่าแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่มีเวลาเพราะว่าช่วงนี้แชมเรียนด้วยอะไรด้วยวันนี้เนี่ยจะมีเวลาแชมก็เลยได้ถ่ายคลิปตอนแรกว่าแชมจะ พูดถึงเรื่องการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายฟิลิปนะคะแต่ว่าวันนั้น ก็ไม่ได้มีเวลาที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเลยนะคะวันนี้ก็จะมาบอกว่าวันก่อนเชฟทอมเนี่ยไป ฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ vaccination ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาฟังยอดผู้ติดเชื้อที่อังกฤษก่อนนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อที่อังกฤษเนี่ยณปัจจุบันวันนี้ที่แชมถ่ายอยู่นี่ตรงกับวันที่25นะคะวันอาทิตย์ที่25เมษายน ปี 2021 นะคะยอดผู้ติดเชื้อวันนี้อยู่ที่ 1,712 คนนะคะ แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตมีแค่เพียง11คนเท่านั้นนะคะสถิตินี้คือสถิติที่ ที่ดีมากเพื่อนๆ ถ้าเทียบกับตอนก่อนนะคะ ปีที่แล้วที่แบบโอ้โหพุ่งพรวดพุ่งพรวด จนเพื่อนๆคนไทย FC เราหลายคนส่งข้อความด้วยความเป็นห่วงเรานะคะ วันนี้เราก็ส่งข้อความไปถึงทุกท่านที่เมืองไทยด้วยความเป็นห่วง เช่นกัน อังกฤษผ่านมาได้ คนไทยเราก็ต้องผ่านได้เช่นกันนะคะ แล้วยอด จำนวนคนของที่อังกฤษนะคะที่ได้รับวัคซีนนะคะ อันนี้ก็เป็น สถิตินะคะที่เขาลงไว้เมื่อวันที่ 24 นะคะ อีกหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องรอเขาสรุปตอน หมดวันนะเพื่อนๆ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะ ยอดผู้ได้รับวัคซีนนะคะท่านผู้ชมค่ะ vaccinated นะคะ first dose เนี่ยเข็มแรกเนี่ยในสหราชอาณาจักรมีทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่ 33,666,638 คนค่ะ ประชากรที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้วนะคะ ส่วนวัคซีนเข็มที่ 2 ก็จำพวกคนที่สูงอายุนะคะ แล้วก็บุคคลที่มีโรคประจำตัวอะไรร้ายแรงนู่นนี่นั่นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็รับไปแล้วนะคะ คนที่รับเข็ม 2 อยู่ที่ 12,587,100 กับอีก 16 คนด้วยกันนะคะ จากสถิติที่เราได้ดูกราฟนะคะ ยอดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด แล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วยโควิด ลดลงนะคะ กราฟเนี่ยลดลงจากแต่เดิมนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่ประชาชนได้รับวัคซีน แสดงให้เห็นแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยวัคซีนเนี่ยถึงแม้ว่ามันไม่ได้ จะยืนยันนะคะว่าจะสามารถคุ้มครองเราได้ protect เราได้ 100%แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยมันก็ยังดีกว่าเราไม่ได้รับวัคซีนเลยนะคะ แล้วตัวแชมเองแชมก็ได้ฉีดวัคซีนไปแล้วเข็มแรกนะคะ เมื่อเป็นเดือนละมั้งถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะคะของออกฟอร์ดนะคะแอสตราเซเนกานะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วเชฟทอมเขาก็เพิ่งฉีดเหมือนกัน แต่ว่า ความแตกต่างกัน side effect อะเพื่อนๆ side effect ของแชมอะก็คือแชมจะปวดแขนแค่นั้น วันที่ฉีดอะตอนแรกอะเพื่อนๆก็คือไม่เจ็บเลยเข็มเบามาก เข็มมันเป็นเข็มเล็กอะเพื่อนๆเขาจิ้มไปแล้วโอ๊ยตายละ ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วอาการแพ้นะคะ side effect ก็คือของแชมไม่ได้มีอาการแพ้แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะปวดแขนแค่นั้นในหลังจากฉีดนะคะ แล้วก็เพลียหลับนะคะ ก็ให้เวลาวันหนึ่ง แต่ที่แย่ไปกว่านั้นนะคะเพื่อนๆเชฟทอมเราค่ะนะคะ ไม่กี่วันเนี่ยนางก็เพิ่งฉีดไปนะคะเพื่อนๆทีเนี้ยก็คือนางฉีดตัวเดียวกับชามของออกฟอร์ดนะคะเอสตราเซเนกานะคะ นางฉีดปุ๊บเสร็จแล้วก็ยังวันที่ฉีดนะเพื่อนๆยังหลั่นล้าหลั่นล้ากลับมาบ้งกลับมาบ้านฉันฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนี่นั่นทำกับข้าวแต่ รู้ไหมว่าอะไรตกกลางคืน โอ้โห แม่เจ้าฉันตกใจมากเพราะว่าเหงื่อนางแตกพลักพลักพลัก พลักๆแล้วแบบว่าโอ้โหตัวร้อนเราก็เป็นห่วงคิดว่าอุยตายแล้วผัวเราจะต้องเป็นอะไรหรือเปล่าแพ้ยาหรือเปล่าจะตุยหรือเปล่าแม้กระทั่งคิดว่าโอ้เดี๋ยวจะต้องเรียกนายนะคะหรือว่าโทรฉุกเฉินให้รถโรงพยาบาลมารับหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็คือ เช็คไข้อะไรแล้วนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ให้กินยาแก้ไข้นะคะนอนนะดื่มน้ำเยอะๆแล้วเฮ้ยมันค่อยยังชั่วขึ้นจริงแต่ก็คือเราให้เขาพักวันนั้นวันหนึ่งเลยเต็มๆแบบว่าเขาก็หลับเต็มๆเลยนะคะเนื่องจากว่าไอ้เจ้าโควิดวัคซีนเนี่ยนะเพื่อนๆ เขาบอกว่าคนที่ยัง adult เนี่ยคนที่อายุต่ำกว่า30ปีเนี่ยอาการแพ้จะรุนแรงกว่า คนที่เป็น adult แล้วนะคะเพราะว่าเชฟทอมเขาแค่20กว่าเท่านั้นนะคะเราก็เห็นว่าจริงๆเพราะว่าตอนที่เราฉีดไปแล้วเราไม่ได้แพ้ ถึงขั้นแบบเชฟทอมนะคะแต่ก็คือหลังจากนั้นก็คือไม่มีปัญหาอะไรพอพักวันหนึ่งวันต่อมานางก็ energy เยอะกลับไปทำงานได้ตามปกตินะคะนั่นแหละเพื่อนๆค่ะแต่เราไม่รู้นะว่าตอนนี้ที่ไทย เพื่อนๆได้ฉีดกันไปบ้างหรือยังนะคะแต่ รู้สึกว่าเหล่าบรรดาพวกเซเลบเมืองไทยได้ฉีดกันแล้วมั้งแต่เราไม่รู้ว่าประชาชนทั่วไปได้ฉีดกันหรือยังนะคะเราไม่รู้ว่าต้องมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าหรือว่าฟรีหรือเปล่าอะไรยังไงเพราะว่าฉันก็ไม่ได้ตาม ข่าวที่ไทยทุกๆข่าวนะคะแต่พอเห็น ยอดผู้ติดเชื้อเราพยายามที่จะไม่อยากเสพข่าวที่มันเป็นข่าวเศร้าบ่อยๆนะคะช่วงนี้เรียนด้วยอะไรด้วยมันไม่ได้มีเวลาว่างพอที่จะมานั่งเสพข่าวเยอะๆแต่ก็คือคุยกับแม่คุยทุกวันพอฟังแล้วเราเฮ้ย เราเป็นห่วงทุกๆคนเราเป็นห่วงนอกเหนือจากแม่เรานอกเหนือจากคนในครอบครัวเรา เราห่วง FC เราห่วงทุกๆท่านนะคะไปไหนมาไหนก็สำคัญเลยเหมือนที่ท่านบอกให้ฉันระวังก็คือการใส่แมสดังนั้นท่านก็ต้องระวังเช่นกันนะคะต่อให้เราใส่แมสแล้วสิ่งสำคัญเลยคือมือต้อง นะคะใส่ถุงมือเลยยิ่งดีออกไปไหนเนี่ยเพราะว่าบางทีคนเรามันไม่รู้ตัวเพื่อนๆมือเนี่ยเราจับหน้าจับอะไรอย่างเนี้ยเพื่อนๆนะคะแล้วเสื้อผ้าเนี่ยนะของแชมเวลาเชฟทอมกลับมาจากทำงานเนี่ย แชมก็นะคะเอาคือซักทุกวันเลยจริงๆค่าไฟจะแพงแค่ไหนค่าไฟช่วงนี้ขึ้นมากเพราะว่าแชมซักทุกวันแล้วเวลาซักผ้าเนี่ยต้องน้ำต้อง60ดีกรีขึ้น นะคะอย่างต่ำเลยเพื่อนๆนั่นแหละนะเพราะว่าเราก็ไม่อยากแบบว่าเป็นโควิดใช่ป่ะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะยังไงก็ต้องขอนะคะให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะคะยังไงก็แล้วแต่เนาะคนไทยในต่างประเทศก็เป็นห่วงเป็นใยคนไทยที่อยู่ เมืองไทยเช่นกันค่ะนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พอเราเห็นข่าวมีคนแชร์มาว่าอาม่าที่ติดโควิดแล้วเสียชีวิตแล้ว แล้วสงสารมากเพื่อนๆเพราะว่าเราก็มีแม่ที่อายุมากเหมือนกันที่อยู่ที่ไทยนะคะแต่เราก็คือ สั่งไว้ว่าเพราะปกติเวลาแม่เขาจะออกไปเขาก็จะ ไปใส่บาตรนะคะตลอดอะไรแบบนี้แต่ว่าเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าช่วงนี้มันระบาดไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ถ้าอยากทำบุญเดี๋ยว มันอย่างอื่นก็ทำได้นะคะ นั่นแหละ นะเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกๆคนนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ถ้าใครได้มีโอกาสฉีดวัคซีนก็ฉีดไปเลยไม่ต้องกลัวค่ะเพื่อนๆนะคะ นะเพราะว่ามีอีกหลายประเทศที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนประเทศยากจนอะไรอย่างเนี้ยนะคะเพื่อนๆเนาะ พูดถึงเรื่องวัคซีนเนี่ยวันก่อน เพื่อนในห้องเพื่อนในชั้นเรียนของแชมเนี่ยเขาทำงานอยู่กับเขตหนึ่งในอังกฤษนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเขตคอยดอนนะคะช่วงที่ไอ้เจ้าวัคซีนของออกฟอร์ดเนี่ยมันออกมานะคะตอนแรกๆคนอังกฤษที่ไม่อยากฉีดกันนะคะตอนนั้นมันจะเป็นคนในเขตที่เขตคอยดอนไม่ใช่ทุกเขตนะคะเพราะว่าแต่ละเขตเนี่ยเขาก็จะได้วัคซีนไปเป็นล็อตนี้ล็อตนั้นนะคะแล้วแต่เขตไหนๆจะบริหารกันเองแต่เนื่องด้วยคนไม่ฉีดค่ะตอนนั้นกลายเป็นแบบวัคซีนจะต้องทิ้งเสร็จแล้วยังไงรู้เปล่าไอ้ทิ้งเขาก็ไม่กล้าทิ้งเพื่อนอะมันทำงานให้กับเขตมันก็ต้องออกมาข้างนอกแล้วก็ป้ายรถเมล์เนี่ยใครอยากฉีดเข้ามาฉีดเลยใครอยากฉีดเข้ามาฉีดเลยแบบว่าปกติเขาจะต้องบุ๊กไงแต่วันนั้นก็คือนะคะมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันเปลืองงบประมาณนะตอนนั้นเนี่ยคนที่นี่ตอนนั้นบางคนเขาก็ไม่เชื่อนะคะเขาคิดว่าวัคซีนอาจจะมีผลเสียสำหรับเขานะคะบางคนก็ นะแต่ว่าฉันก็ฉีดไปแล้วนะคะแล้วปัจจุบันนี้หลายคนเขาก็ตัดสินใจที่จะฉีดกันนะคะแต่ถ้าใครไม่ฉีดก็ ตามแต่นะคะความ คิดใครความคิดมันเพื่อนๆ whatever you believe นะคะโอเควันนี้แค่นี้แหละเพื่อนๆก็ ส่งกำลังใจแค่นั้นนะคะโชคดีสวัสดีค่ะ